น่ากินเยอะเลย
อ่ะนี่โอโซนสักมวนไหมหยกเนี่ยเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกใช่ป่ะฮะ
ขอบคุณครับพี่
สูบอยู่นั่นแหละบุหรี่อะสูบจนน้ำเชื้อจะไม่ดีจะมีลูกไม่ได้อยู่ละ ถ้าพี่ยังไม่หยุดสูบนะหนูจะไม่ยุ่งกับพี่แล้วจริงๆ
นี่ หนูจะโวยวายทำไมเนี่ยฮะนี่มันปัญหาของพี่ไม่ใช่ปัญหาของหนูสักหน่อย
ไปสักหน่อยไหม แกคงไม่กลัวเมียหรอกใช่ป่ะฮะ
ภรรยาของผมอาจจะเป็นนักแสดงระดับฮอลลีวูด
มาดิ ที่รักเป็นไรอ่ะ
พี่ไฟ หนูไม่ว่าอะไรพี่หรอกนะถ้าพี่จะสูบอะแต่หนูแค่รู้สึกว่าพี่สูบถี่ไปหน่อย หนูว่า หนูท้องอะ
ฮะ
น่าจะแพ้กลิ่นบุหรี่มั้ง แหม ก็หนูบอกพี่แล้วใช่ไหมล่ะว่าให้ใส่ถุงใส่ถุงอะไงล่ะท้องเลย
เฮ้ยไอ้ไฟ มึงกับเมียเนี่ยรักกันดีจริงนะแหม จัดหนักจัดเต็มท้องเลยเหรอเนี่ย
ที่รัก ออกมาคุยกับพี่แป๊บนึง นี่ที่รักหนูท้องได้ยังไงอะอธิบายมาเลยนะ หนูชอบว่าพี่นอนกรนทุกคืนเลยอะอีกอย่างเรานอนแยกห้องกันเป็นเดือนแล้วนะ
หนูก็พูดไปงั้นแหละ หนูแค่ไม่อยากให้พี่สูบบุหรี่เฉยๆอะไม่งั้นนะหนูกับพี่ได้ทะเลาะกันเหมือนพี่หยกกับพี่โอโซนเล่า
โอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นถ้าหนูจะแก้ตัวก็ควรหาเรื่องที่มันเหมาะสมหน่อยสิหนูชอบเอาเรื่องแบบนี้มาพูดต่อหน้าญาติๆและเพื่อนๆพี่ตลอดเลยอะ ชอบโชว์ความหวังกระโจงแจ้งแบบนี้พี่ก็อายคนอื่นเป็นเหมือนกันนะ
พี่ไฟถอดเสื้อพี่ออกมาหนูจะเอาไปซักเหม็น
นี่หนูทำอะไรของหนูเนี่ย
ตัวพี่มันเหม็นรีบถอดออกมาหนูจะไปซักเหม็น
หนูนี่เหมือนพี่สาวพี่ทุกวันแล้วนะยุ่งไปหมดสักทุกเรื่องอะ
เออน่าถอดออกมามันเหม็น
อะไรเนี่ยปล่อยนะ
พี่ไฟ
จะถอดทำไมล่ะ
ทะเลาะกับระดาอีกแล้วเหรอเนี่ย
พี่ไดก็ระดาเขา
อ๋อแหม พี่ไดหนูก็แค่เห็นว่าเสื้อพี่ไฟมันเหม็นนะคะหนูก็เลยจะถอดออกไปซักให้แต่ถึงตัวพี่ไฟจะเหม็นยังไงเนี่ยหนูก็รักเขาอยู่ดีนั่นแหละ
อ๋อ สงสัยพี่คงมาผิดเวลาแล้วละมั้งขอตัวก่อนแล้วกันนะ
นี่ระดาหนูทำแบบนี้ทำไมอะมาลวนลามพี่ต่อหน้าพี่สาวพี่แบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
แหมไฟกับระดานี่น่าอิจฉาจังเลยนะกินหรูอยู่สบายแถมยังมีทองเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ ไฟจะว่าไปเนี่ยพี่ขอยืมตังค์สักนิดสักหน่อยได้ปะ
พี่ไดคือว่า
พี่ไฟ ไหนบอกว่าจะรีบไปอาบน้ำกับหนูไงคะหนูรอนานแล้วเนี่ย
อะไรนะ
นี่ระดาฉันนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยรู้จักกาลเทศะหน่อยสิ
แหมพี่ไดมันจะเป็นอะไรไปล่ะคะหนูจะได้รีบมีหลานให้พี่ไดอุ้มไวๆไง
นี่ระดาพี่ไปสัญญากับหนูตอนไหนว่าพี่จะอาบน้ำกับหนูอะฮะ
เออนะไปช่วยหนูขัดหลังหน่อยสิหนูถูไม่ถึงอะไปแล้วปะ
แต่หนูก็ชอบเอาเรื่องแบบนี้มาพูดต่อหน้าญาติๆและเพื่อนๆพี่ตลอดเลยอะมันน่าอายนะรู้ไหม
เอ้าเราจะอายทำไมเล่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโชว์ความรักให้คนอื่นดูคนอื่นจะได้รู้ไงว่าเราเนี่ยรักกันดี
รักภาษาอะไรอะถ้ารักกันอะก็ควรไว้หน้ากันบ้างสิ
พี่ไม่รู้อะไรเลยเหรอว่าคนที่เขาโชว์ความรักกันเยอะๆเนี่ยเขาจะรวยนะ
ฮะ รวยบ้ารวยบออะไรกันอะพี่ไม่เข้าใจ
นี่หยกต่อหน้าญาติๆเนี่ยช่วยให้เกียรติพี่หน่อยได้ไหม
ก็หนูอยากให้พี่เลิกบุหรี่นี่ถ้าหนูไม่พูดวันนี้พี่จะเลิกไหมล่ะ
พี่ก็แค่สูบมวนเดียวมันมีปัญหาตรงไหนเนี่ย
นี่ไงเห็นไหมล่ะญาติญาติของพี่อะนะชอบเอาแต่เรื่องแย่ๆในบ้านออกมาพูดข้างนอกเดี๋ยวสักวันเธอจะได้เสียเงิน
โอโซน แกรวยขนาดนั้นทำไมแกถึง
เฮ้ยผมไม่มีเงินแล้วพี่ ก็อุบัติเหตุรถยนต์ครั้งนี้เนี่ยผมเสียค่าใช้จ่ายไปหลายหมื่นเลยอะ
เป็นไปไม่ได้อะ แกเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เหรอแถมเงินเดือนก็สูงอีกอะทำไมแกถึงอะ
ก็เพราะว่าน้องชายพี่มันโง่ไงพี่ไฟเอาเงินทุกบาทไปให้พี่เสือยืมแล้วพอพี่เสือเห็นหนูสองคนทะเลาะกันนะก็ยิ่งเข้ามายุแยงตะแคงลูกให้ทะเลาะกันหนักเข้าไปอีก เนี่ยเขาถึงบอกว่าผัวเมียกันน่ะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันถึงไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผัวเมียไม่สามัคคีกันเมื่อไหร่นะเงินทองมันก็หายหมด
โอ้
ซื้อมาฝาก
ขอบคุณครับพี่เสือ
นี่โอโซน ช่วงนี้พี่หมุนเงินไม่ค่อยทันน่ะคือจะรบกวนยืมเงินเราสักหน่อยได้ไหม
ถ้าเป็นเรื่องนั้นผมต้องถามเมียก่อนนะพี่
โอ้ยโอโซนมึงจะไปถามเมียมึงอีกทำไมวะครั้งที่แล้วเมียมึงเนี่ยโยนก้นบุหรี่ลงน้ำซุปมึงจำไม่ได้หรอทำแบบนั้นมันหักหน้าคนอื่นชัดๆเลยนะเว้ยฮะมึงเป็นผู้ชายอ่ะมึงก็ต้องแสดงความเป็นผู้ชายออกมาเป็นช้างเท้าหน้าไม่ต้องฟังเมีย ตัดสินใจเลย
ได้พี่งั้นเดี๋ยวผมโอนให้เลย
โอเคขอบคุณมากเลย ใจได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย โอ้ยพี่โซนมาหาหนูมีอะไรเนี่ย
มะนาวพี่รบกวนหน่อยดิเมียไล่พี่ออกกลับบ้านอีกแล้วอะ
ทะเลาะกันอีกแล้วรอบที่ 2,338 เนี่ยฮะยังไม่หยุดกันอีก โอเค กินข้าวมาหรือยัง เดี๋ยวจะทำให้กินเข้ามาปิดประตูด้วย
โอ้โห นี่น่ารักจริงเลย
พี่โอโซนหนูว่าเมียพี่เนี่ยเจ้าอารมณ์เกินไป แถมยังดูถูกครอบครัวเราอีกถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านนอกก็จริงอะแต่ทำแบบนี้มันไม่ดีหรอกนะ พี่หนูว่าจะรีโนเวทบ้านหน่อยอะ แต่มันยังไม่เสร็จเลยอะหนูขอเงินเพิ่มหน่อยได้ปะ
ได้ดิ พี่ช่วย
แล้วที่สำคัญตอนนี้นะเงินที่พี่เสือมันยืมไปอ่ะหนูยังไม่ได้คืนเลยสักบาทเขาถึงบอกไงว่าญาติบางคนยุแยงให้ผัวเมียทะเลาะกันเพราะว่าจะใช้จังหวะนี้ยืมเงินถ้าพี่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้อีกนะวันหลังก็หัดรักหนูให้มันเยอะๆหน่อยอย่างโง่ซาลาเปาเนี่ยไม่ต้องแดกแล้ว
ที่รัก พี่เข้าใจแล้วนะ ที่หนูบอกว่าถ้าเราแสดงความรักให้คนอื่นเห็นเนี่ย มันจะส่งเสริมชีวิตเราทำให้เรารวย แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกแล้ว ทะเลาะกันให้คนอื่นเห็นเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเรามีแต่จนกับจนอะ
พี่ไฟในที่สุดพี่ก็เข้าใจสักทีนะ พี่เห็นไหมล่ะเวลาญาติๆพี่ออกไปข้างนอกทีไรอะนะก็เอาแต่ทะเลาะกันทุกทีเลย พี่รู้ไหมว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม ที่เขาทำไปเนี่ยเพราะเขาอยากโชว์ให้พวกเราเห็นว่าพวกเขาลำบากเขาจะได้มาขอยืมเงินเราได้ง่ายๆไง ต่อไปนี้เนี่ยพี่ต้องแสดงความรักกับหนูเยอะๆรู้เปล่าแล้วก็ต้องเชื่อฟังหนูด้วยเพราะว่าถ้าญาติๆพี่มาขอยืมเงินอีกเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าหนูอ่ะห้ามพี่ได้
เข้าใจแล้วครับ
ต่อไปเนี่ยฉันว่าเราไปขอยืมเงินจากคนอื่นดีกว่าไหมเพราะว่าไฟกับระดาเนี่ยดูแลกันดีมากเลยฉันหาจังหวะให้เขาทะเลาะกันแล้วขอยืมเงินไม่ได้เลยเซ็งชะมัดเลยว่ะเฮ้ย
พี่หยก ฮัลโหลค่ะ
แกรู้ไหมพี่ทะเลาะกันกับพี่โอโซนนะคนอื่นทักมายืมตังค์เยอะแยะเต็มไปหมดระวังไว้เลยนะถ้าทะเลาะกันนะห้ามใจอ่อนให้คนอื่นเขายืมเงินเด็ดขาด
อ๋อ พี่มะนาวเขาก็เคยมาขอยืมเงินหนูเหมือนกันนะคะแต่ว่าหนูก็นิ่งๆไม่ได้พูดอะไรเขาก็คงรับรู้ได้อะค่ะก็เลยกลับบ้านไปเลย แต่ว่าพี่สาวพี่ไฟก็มายืมเหมือนกันนะคะหนูก็ทำนิ่งๆเหมือนเดิมอะไม่ได้พูดอะไรเขาก็กลับบ้านไปเลยเหมือนกัน
พี่เข้าใจแล้วครับ
พี่ไฟจริงๆแล้วญาติๆพี่น้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากเห็นว่าพวกเรารักกันมากหรอกนะ เพราะว่าถ้าเรารักกันมากเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขาไม่มีโอกาสเข้ามายุยงให้พวกเราสองคนทะเลาะกันแต่ถ้าเราสองคนไม่ทะเลาะกันนั่นก็แปลว่าเขาไม่สามารถมาขอยืมเงินเราได้ไง
พี่เข้าใจแล้วครับ ว่าถ้าสามีภรรยาร่วมแรงร่วมใจกันแล้วเนี่ยไม่มีอะไรทำลายได้หรอก ต่อไปเนี้ย ถ้าเราจะทะเลาะกันเนี่ยเราต้องอย่าทะเลาะกันให้คนอื่นเห็นนะ ถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นนะต้องแสดงความรักกันเยอะ
ดีมาก
ๆแต่ว่า หนูอย่าไปพูดอะไรโจ่งแจ้งแบบนั้นให้คนอื่นได้ยินได้ไหม
ก็ตอนนั้นหนูตกใจนี่นา
โอ้ครั้งก่อนหนูก็พูดแบบนี้แหละ หนูไปพูดเรื่องอาบน้ำให้พี่สาวพี่ได้ยินอ่ะโอ้น่าอายมากเลยอ่ะ ไป